วันนี้ก็เป็นการแถลงนะครับประชาสัมพันธ์ในการจับกุม ผู้ก่อเหตุนะครับ ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ และ วิ่งราวทรัพย์นะครับในเขตท้องที่สภ.คลองหอยโข่ง สืบสวนสภ.คลองหอยโข่งนะครับเป็นตัวแทนของโรงพักคลองหอยโข่งนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับเป็นผู้ออกหมายจับแล้วก็ ผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถที่ถูกประทุษร้ายไปแล้ว ได้คืนนะครับ
ถ้าเราดูชาร์ตนะครับดูชาร์ตตั้งแต่ 16 กรกฎาคมเนี่ย 64 ที่ผ่านมานะครับผู้ต้องหา เข้ามาลักทรัพย์นะครับมอไซค์นะครับวิ่งราวทรัพย์มอไซค์ ทางสืบสวนเราเองก็เข้าพื้นที่นะครับตรวจสอบ
กลับไปจอดไว้เพื่อ จะไปดูวัวเลี้ยงวัวในสวน แต่ระยะทางประมาณ ที่ไปอยู่ในสวนนั้นไม่ มันห่างจากบ้านคนนิดหน่อย แต่ คือความที่ คนที่ขโมยนั้น มาลักทรัพย์มาเอาทรัพย์ คือไปนิดเดียวเข้าไปเห็นหลังอยู่เนี่ยประมาณ10 เมตรเนี่ย แต่ก็ยังกล้า
ก็ออกหมายจับมาเราก็กดดันนะครับกดดันตลอดเวลานะครับว่าไปหาจุดที่เขา พักมาเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ เข้ามาในพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับก็เข้ามาลักทรัพย์ มอเตอร์ไซค์นะครับ พอลักทรัพย์ เสร็จเนี่ย เราก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านแล้วก็มีการโพสต์ในเพจต่างๆเพื่อให้แจ้งเบาะแสคนร้ายเช้าประมาณสัก 8 โมงกว่าเราก็สามารถติดตาม จับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาได้นะครับ ทั้ง
นี่มาจับเรานะ 4 3 5 4 สับ2 5 4ลงวันที่7 กันยา2 5 4ก็วันคือปกิจนะหรือตอนตุ้มกับบุญ
แล้วก็ฝ่ายสอบสวนที่สามารถรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหามาดำเนินคดีครับตามกฎหมาย
ได้กลับคืนแล้วก็ชาวบ้านก็เหมือนกันก็บอกว่าดีได้กลับคืนเพราะเราก็ อีกอย่างหนึ่ง ในคนในพื้นที่มันช่วยกัน ช่วยกันทางส่งทางเฟซทางไลน์ต้องส่ง
วันที่ 16 พฤศจิกาก็ เข้ามาในพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับเข้ามาไม่แค่เข้ามาเฉยๆนะครับ เข้ามาลักทรัพย์อีก